โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างก็คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับ ขออภัยที่หายไปหลายวันด้วยนะ หลังจากนี้ก็สัญญาว่าจะกลับมาลงคลิปบ่อยๆแล้วกัน โอเค วันนี้ก็อยู่กันในเกม Plants vs Zombies สอง เช่นเคย วันนี้เราจะมาเล่นอีเวนต์ของตัวละครพืชที่เข้ามาใหม่นะ นั่นก็คือเจ้า Levitater นั่นเองนะครับ ซึ่งความสามารถของเจ้า Levitater เนี่ยก็จะทำให้ซอมบี้ลอย และก็มีโอกาสที่จะใช้ plant food เองด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ซอมบี้เนี่ยลอยออกนอกสนามไปเลยนะครับ โดยก็จะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรก็ว่าไปตามเลเวลนะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นอีเวนต์ของเจ้าตัวนี้กันเลย แต่จากที่ผมไปดูคนอื่นเขาเล่นมาเนี่ยรีวิวค่อนข้างไปในทางเดียวกันนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นพืชที่มีประโยชน์ค่อนข้างที่จะน้อย เพราะว่ามันไม่มันไม่ได้มีความสามารถอะไรครับ แล้วมันคือมันไม่สามารถ combo กับพวก blower หรือว่าพวกพืชที่มีใบพัดได้นะครับ แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองรีวิวจากทัศนะส่วนตัวผมดูนะเขาก็วาง Levitater ไว้ด้านหลังสุดนะผมก็ไม่รู้ว่าวิธีเล่นมันเล่นอย่างนี้หรือเปล่านะอ่ะ เราจะวางเพิ่มไปแล้วกัน มันน่าจะใช้กับพวกพืชตระกูล Peashooter ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลามันลอยเนี่ยมันจะตีไม่โดนนะทุกคน อาจจะต้องใช้กับพวกพืชที่โจมตีทางด้านบนนะฮะอย่างแตงโมหรือว่าสายฟ้านะครับผม ข้อดีของมันก็น่าจะประมาณนี้ครับ คือการ slow ซอมบี้นะเพื่อถ่วงเวลาอะไรก็ว่าไป คือถ้าเราจะใช้ Levitater ในการ slow ซอมบี้ต่อต้นเกมเนี่ย จริงๆแล้วก็มีพืชที่สามารถใช้ได้เลยนะใช้ได้ฟรีแล้วก็ไม่ต้องเสียโควต้าพื้นที่ในการปลูกด้วยนะครับ มันเลยอาจจะถูกมองว่าเป็นตัวที่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับผม แล้วก็ใช้ Cherry Bomb ไปนะฮะ ก็คือ slow ไปนะฮะ slow ซอมบี้ไปเรื่อยแล้วก็ใช้ Cherry Bomb นะครับ เรียกได้ว่าโอ้โห แล้วซอมแล้วซอมบี้ที่เราเจอด่านนี้นะครับ มีแต่ตัวถึกๆทั้งนั้นเลยครับ ผมยังไม่มั่นใจเลยว่าจะผ่านไหมนะ Cherry Bomb ก็ cooldown ช้านะ <laughs> วางวางมั่วมากครับ คือผมเลือกที่จะไม่วาง Primal Peashooter นะ เพราะว่ามันมันมีโอกาสยิงไม่โดนครับ ผมเอาตังไปปลูกอย่างอื่นดีกว่า คิดว่าน่าจะผ่านแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเราใช้ ulti กับเจ้า Levitater ดูเอ้ยเดี๋ยวไว้ใช้ด่านต่อไปดีกว่านะครับ อ๋อ แล้วมันก็สามารถ knock back ได้ด้วยนะครับผม ก็คือลอยแล้วก็ถอยหลังไปเรื่อยๆนั่นเองนะ ด่านที่สองนะครับ ก็คือต้องปกป้องเจ้า Levitater ตรงกลางนะครับผม แล้วก็มีตุ่นรุ่นพ่อให้เราด้วยนะครับ ด่านนี้มีพืชให้แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ มันจะยิงไม่โดนนะ จังหวะมันยิงแล้วแบบโดนลอยพอดีเนี่ย มันก็จะไม่โดนนะครับผม ข้อเสียมันค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนะครับ แต่ก็ต้องวางไปครับ เพราะว่ามันไม่มีพืชอะไรใช้อะนะ ลองวาง Levitater เยอะๆดูครับ ไม่รู้จะ ช่วยได้ไหม ค่อนข้างจะเล่นแบบว่าสู้ชีวิตเลยครับ พืชมีแค่นี้ โอเค ได้ plant food มาช่วยแล้ว อ่ะใช้เอาไป เอาไปเคลียร์ก่อนฮะ โอเคเอ้ยดีเลยนะเนี่ย เหมือนได้ Cherry Bomb มาสองลูกครับ เพราะว่าระยะของน้อง Primal Potato นี่กินหลายเลนนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะ แต่พอซอมบี้มาเยอะอย่างนี้มันก็ <laughs> น้องก็แทบจะไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ คือมัน slow ได้แบบว่าไม่กี่เป้าเองนะ พอเจอเยอะๆมันก็ก็ทำให้ซอมบี้ลอยไม่ทันนะครับ อ่ะแต่ก็ผ่านแล้ว ตานี่มี Sunflower Boomerang แล้วก็ Laser Beam นะครับแต่โจมตีโดนนะครับเนี่ย น่าจะโจมตีโดนอยู่ปะอ๋อไม่โดนนะ ถ้ามันลอยลอยเหนือเลเซอร์ก็ไม่โดนนะครับผม ยกเปียโนได้ด้วยนะครับ น้องน่าจะยกได้หมดนะ Gargantua ก็น่าจะยกได้ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะใช้ Plant Food กับ Laser Beam นะฮะผมชอบ ulti Laser Beam มากเลยอะ มันเท่ดีครับ มันเหมือนโบลี่ปล่อยพลังออกจากปากอะ เอามา ให้ดูครับเฮ้ยโอเค อย่างตึงครับ อ่า จบแล้วนะด่านนี้ ใช้เวลาเล่นไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับเนี่ย อ่า ต่อไปด่านที่สี่นะครับ จะเลือกพืชได้หรือยังด่านนี้ โอเค ผมจะลองเอาพวกสายใบพัดดูนะ จะลองเอามาใช้ดูว่าจะ combo กับอะไรได้ไหมนะครับ ที่แน่ๆคือใช้กับโบเวอร์ไม่ได้นะ เพราะว่าผมไปดูคลิปคนอื่นมา แต่ว่าผมจะหยิบมาใช้ให้ดูอีกรอบนึงนะครับ จะได้เป็นการตอกย้ำ อ่า ความไร้ประโยชน์ของน้องนะครับ โอ้โห แรงเกิน หยอกๆนะ หยอกๆ โอเค แล้วก็เฮอริเคลนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะดับทูดิวนะครับ ดับทูดิว แต่ว่าโควต้า โควต้ามันจะไม่พอครับ เพราะว่าผมเอาพืชสายพัดลมมาสามตัวแล้วอะแล้วไหนจะต้องเอา combo แสงอาทิตย์อีกนะฮะ แทบจะไม่พอแล้วก็ขออนุญาตเลือกตัวโกงๆมาเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวขอเลือกเป็นเห็ดแสงแล้วก็มิ้นแสงนะฮะ มิ้นแสงอิคุโซะอยู่ตรงไหนเนี่ย โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็ต้อง ก็ต้องเป็นตัวโกงๆไปเลยนะครับ โปก้าไปเลยละกันนะครับผม โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาไวมากครับ การแก้ตัวมาไวมาก ต้องใช้มิ้นแสงแล้ว โอเค อ่ะโปก้า อ่ะเดี๋ยวผมจะลองหาจังหวะใช้ Levitater ดูนะครับ นี่ไง อ๋อ แล้วก็จะ อ๋อ พอได้ boost แล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะพัดออกไปเลยนะครับผม เดี๋ยวซอมบี้ลอยแล้วผมจะลองใช้พวกพืชใบพัดดูนะครับผม อ่ะอันนี้ลอยแล้ว อ่ะใช้ดับทูดิว นะครับ ก็ combo ไม่ได้นะ อ่ะดับทูดิวไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวรอตัวอื่นด้วย อ่านี้ลอยรอบนึงเฮอริเคล ก็พัดไม่ได้อีกนะครับผม เออ สู้ชีวิตดีนะครับโหแต่ด่านนี้แบบการแก้ทัวร์มาเยอะอยู่นะ อ่าโบเวอร์ ก็ใช้ไม่ได้อีกเช่นเคยนะครับ ผมว่าไม่น่าเกี่ยวกับการแก้ทัวร์นะผม <laughs> ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันใช้ไม่ได้จริงๆนะครับผม ก็ความน่าใช้ของน้องก็ค่อนข้างที่จะลดลงไปเยอะเลยนะพอมัน combo กับพืชพวกสายนี้ไม่ได้เนี่ยอ่านี่นี่อย่างตัวนี้นะครับ อ่าลอยอยู่เนี่ยอ่ะ ก็ใช้ไม่ได้นะครับผม ผมวางช้าด้วยแหละเมื่อกี้ อ่ะโบเวอร์ พันไม่ไปนะฮะ อ่าตัวไอตัวเล็กปิวแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมผมใช้เฮอริเคลกับเจ้าตัวเล็กมันก็ไม่ปิวนะครับผม เห็นไหมมันต้องตกพื้นก่อนถึงจะปิวนะครับ มันก็ combo กับพืชพวกนี้ไม่ได้เลยนะฮะ น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับผม มันทำให้ความน่าใช้ของเจ้าตัวนี้หายไปเยอะเลยนะครับ รอโปก้าเคลียร์กับการแกนทัวร์ไปนะครับผม อ่าผมขอลื้อแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะยกการแกนทัวร์ลอยแล้วเสียเวลา โอเค จบแล้วนะครับ ด่านนี้มีไอ้นี่ให้ด้วยครับผมเป็น Pea Shooter แบบว่ายิงบนหัวนะ Pea Shooter สาย lob นะครับผม Sling Pea นะแล้วก็ Levitater เช่นเคยนะครับ น่าจะต้องเอามาเน้นกับพวกพืชที่โจมตีจากด้านบนนะโอเค เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามีตัวไหนน่าใช้บ้าง อ่ะ Sticky Bomb Light อาจจะใช้ได้หรือเปล่านะฮะอ่ะเดี๋ยวลองใช้ดูนะ Sticky Bomb Light แต่คือมันต้องตีแบบว่ายึดติดกับพื้นเนี่ย แต่ว่าตีลอยไม่แน่ใจนะฮะอ่ะลองเดี๋ยวลองหยิบมาดูนะครับผม แล้วก็ combo แสงอาทิตย์ที่ผมชอบนะฮะ ก็เป็นมิ้นแสงแล้วก็เห็ดแสงอาทิตย์นะ มิ้นหนามก็โอเคฮะ เอามิ้นหนามมาด้วย ผมเอาแต่ตัวโกงมาเลยนะครับ Sticky Bomb Light แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ขอเป็น อาจจะลองหยิบหยิบพวกสายฟ้ามาใช้ดูนะครับผมเอาเป็นต้นอ้อดูแล้วกันนะเพราะว่าน้องต้นอ้อเนี่ยช็อตซอมบี้ผ่านซอมบี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดใช้เป็น Pea Shooter ที่เป็น electric เนี่ยน่าจะตีไม่โดนผมคิดว่านะเพราะว่า projectile การโจมตีของ electric อะมันเป็นลูกไฟฟ้าแบบว่าลอยออกมาเป็นเหมือนลูก Pea Shooter ครับ ไม่รู้ว่าสามารถโดนได้หรือเปล่านะ อ่ะไม่รู้ก็ต้องลองครับมาอ่ะใช้ก็ได้อันนี้นะครับผม electric Pea Shooter นะเดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกไฟฟ้าที่เป็นสาย Pea Shooter เนี่ยมันจะตีโดนหรือเปล่ามันจะสามารถช็อตได้เหมือนกันหรือเปล่านะ ตีไม่โดนนะครับเนี่ยใช่ปะ น่าจะช็อตไม่โดนนะผมคิดว่า ไม่แน่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใช้น้องต้นอ้อน่าน่าจะน่าจะช็อตโดนนะครับ โอ้การกันทัวร์มาไวแล้วนะครับ มาเร็วเช่นเคย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันสามารถช็อตแบบว่าซอมบี้แบบ ที่กำลังลอยได้อยู่หรือเปล่านะ โอเค โอ้การกันทัวร์มันทุกเลนเลย เคลียร์ไปก่อนอือหือน่ากลัวเกิน โอ้ plant food plant food plant food ให้มาเยอะมาก ไอมินแสงครับ โอ้ให้ให้ plant food มาเยอะมากครับน่าจะเอามาเคลียร์พวกการแกนทัวร์เนี่ยแหละครับ อ่ะเร็วเอารีบวางครับรีบวางรีบใช้โอ้โหมั่วไปหมดครับตอนนี้ Sticky Bomb Light เอาไป stun ก่อน Death Seeker โอเค มันชื่อฮาซิเกอร์เนี่ยโอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับด่านนี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอีเวนต์ของเจ้า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เข้ามาในเกมนะ Levitater นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้ทางด้านล่างเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ